ครับสวัสดีครับมื้อนี้กับผมพีท อำนาจอีกตามเคยนะครับ นี่เป็นคลิปแรกที่มาเปิดตัวนะฮะ มื้อนี้ผมก็สิมารีวิวต้นไม้แล้วก็ รีวิวแบบว่าการทำสวนแบบใดให้มันแบบบ้านบ้านเราเฮ็ดนะครับผม เดี๋ยวติดตามกันเลยครับ นี่ก็จะเป็น เป็นต้นวินสันนะครับ ต้นลาวิสันวินเดอร์ มันก็จะประมาณนี้ครับผม มันก็มีชื่อมันอยู่นะครับ เราก็สามารถเข้าเบิ่งใน Google ได้นะครับ นี่ผมก็ซื้อมาจาก อ่า พี่น้องข้างบ้านนะครับ เพิ่นก็ขายให้นะครับ ทีแรกมันก็มีต้นเดียวนะครับ พอเราปลูกไปปลูกมามันก็แตก มันก็สิเป็นนี่ล่ะครับ มันก็สิแตกดีนะครับ งามครับ มันก็งามครับผม เนี่ยเป็นใบประมาณนี้ครับ เนี่ย มันก็จะเป็นใบประมาณนี้ครับ นี่นี่เห็นบ่ งามครับงาม เอาไปปลูกนำไร่นาหรือว่านำสวนหน้าบ้านเราก็ได้ครับ นี่ผมก็เอามาไว้ อ่า หน้าบ้านนะครับนี่หม้องนี้ ปลูกไว้หน้าบ้านเดะนี่ นี่แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งครับ นี่เป็นต้น อันนี้เป็นต้นมะเขียบครับ อีพ่อเลาเอามาปลูกไว้ ต้นมะเขียบได้กินหลายรอบแล้วครับ นี่ ต้นมะเขียบหรือว่าบักน้อยหน่านั่นเองนะครับ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับด้านหน้า นี่เป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็เอามาเรียงไว้หน้าบ้านนะครับก็หลายต้นนะครับ มันกำลังแผ่ออกแผ่ออกเรื่อยเรื่อยนะครับ นี่ครับผม สำหรับคลิปในมื้อนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ก็เพิ่งหัดเฮ็ดนะครับ ถ้ามันบ่ถูกต้องหรือว่าจั่งใดก็ขออภัยนำครับผม หรือไผอยากให้ผมเฮ็ดคลิปแนวใดก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เฮ็ดคลิปแบบใด แนวใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อต่อไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ